อีสานบ้านดงบังมาแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ มาอัปเดต อ่า การเพาะ อ่าพันธุ์ลูกอึ่งเผา ซึ่งมื้อนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบเอ็ดของการเพาะลูกอึ่งแล้วพี่น้อง ตอนนี้เขาเริ่มเป็นขา แต่ว่าตัวใดสมบูรณ์แข็งแรงหรือว่าไข่ที่ว่าเขา พ่อแม่พันธุ์ได้ไข่ออกมาก่อนเขาก็เริ่ม ตัดหางเริ่มจะขึ้นฝั่งแล้วพี่น้อง อ่าขึ้นฝั่งแล้วขึ้นฝั่งก็มีบ่รู้ว่าพี่น้องเขาจะเห็นบ่ก็สิเขาก็ต้องทยอยขึ้นฝั่งไปเรื่อยๆนี่พี่น้อง นี่นี่นี่เต้นลงน้ำไปแล้ว อ่าก็สิทยอยขึ้นฝั่งมาเรื่อยๆ เพราะว่าเขาออกขาแล้วเขาก็ อ่าตัดหาง ขึ้นฝั่งนี่พี่น้อง ทั้งเบิดที่เห็นลูกเอ้ยอยู่นี่เขาออกขาทั้งเบิดแล้ว เป็นขาเบิดแล้วเป็นขาแล้วก็ อ่าเตรียมตัว ตัดหางแล้วก็จะขึ้นฝั่งแล้วพี่น้องนี่ เบิดเนี่ย บ่รู้บ่รู้ว่าพี่น้องเขาจะเห็นบ่ อ่า นี่แม่นเบิดพี่น้องยัวยัวอยู่นี่ อ่า ตัวรุ่นนี้ก็เริ่มขึ้นฝั่งพี่น้องนี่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 เต้นไปแล้วนั่นนั่นนั่นขึ้นฝั่งก็ไปแล้วไปแล้ว นั่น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 ไปแล้วพี่น้องนั่น ก็จะเริ่มขึ้นฝั่งไปเรื่อยๆพี่น้องนี่ นี่นี่นี่เต้นเต้นเต้นอยู่รอบขอบฝั่งนี่แสดงว่าเขากัดหางก่อนแล้วเขาขึ้น ขึ้นแล้วพี่น้องนี่ เริ่มขึ้นบกแล้วเริ่มขึ้นบกแล้ว นี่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  อ่าเริ่มตัดหางขึ้นบก วันนี้ต่อไปก็ต้อง หมายความว่า รักษามดพวกมดพวกแมลงนี่แหละพี่น้องนี่ กัดหางขึ้นฝั่งมาแล้วเนี่ย เนี่ย เต้นอยู่เนี่ย เริ่มขึ้นฝั่งมาเบิดแล้ว ทยอยขึ้นฝั่งไปเรื่อย เนี่ยก็เริ่มขึ้นฝั่งมาแล้วพี่น้องเนี่ยเนี่ยตัดหางแล้วตัวนี้ก็ได้ ตัดหางออกก็ขึ้นฝั่งเท่านั้นละ อ่าถ้าบ่ขึ้นฝั่งเขาจะตายพี่น้อง ลูกเอื้องเนี่ยเขาต้องขึ้นฝั่ง อืม เริ่มกระโดดขึ้นฝั่งมาหลายแล้วเนี่ย อืม หลายอยู่เนี่ย อะไรว่ากัดหางเราก็ขึ้นฝั่งละ นี่เต้นอยู่รอขอบนี่หลายแล้วพี่น้อง เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็น่าจะได้เอา ห่อด่างเขียวมากันแล้วก็ น่าจะเตรียมบ่อ ย้ายเขาออกจากบ่อพ่อแม่พันธุ์นี่พี่น้อง เพราะว่าเขาน่าพรุ่งมืออื่นมืออื่นว่าซั่นเถาะน่าจะขึ้นมาหลายแล้ว เพราะว่ามื้อนี้ก็ทยอยขึ้นแล้ว ทยอยตัดหางขึ้นฝั่งแล้ว นี่ เป็นก้อนสีดำๆอยู่นี่ก็แม่นเบิดนี่พี่น้องนี่ นี่ แต่ว่าถ้าขึ้นมาเบิดนี่ก็ น่าจะน่าจะหลาย เอ่อหลายหมื่นตัวหรือว่าสิเป็นแสนตัวอยู่พี่น้องนี่ อ่าลูกอึ่งนี่ แต่ให้ว่าเที่ยวนี้ประสบความสำเร็จในการเพาะลูกอึ่ง แสดงว่าเขากัดหางเป็นตัวแล้ว เดี๋ยวก่อนนี่แม่งนะครับมันกินเบิดเลย ชุดนี้น่าน่าน่าจะ น่าจะประสบความสำเร็จ น่าจะได้ผลอยู่พี่น้อง อืม ในก้นบ่อนี่ก็เต็มในก้นบ่อนี่ก็เต็มอยู่นี่ อืม ว่าล่ะ ต่อไปก็ต้อง มดนี่ละพี่น้องนี่รักษามด โดดขึ้นมาแล้วก็โดดกลับลงไปในน้ำอีกก็มีนี่ ขึ้นมาเริ่มจะขึ้นฝั่งทยอยขึ้นฝั่งแล้ว กัดหางออกแล้ว แต่ว่าก็ยังส่วนหน่อย มื้ออื่นน่าจะหลายน่าจะหลายขึ้นกว่านี้พี่น้อง น่าจะกัดหางหลายกว่านี้ ขึ้นบกหลายกว่านี้ เมื่อว่าเขาสิรอดเหลือ จำนวนหลายบ่ ก็สิมาอัปเดตให้พี่น้องเขาเบิ่ง นี่เต้นอยู่นะหมู่นี่แม่นเบิดแล้วพี่น้องนี่ คอยทยอยขึ้นฝั่งมาแล้วนี่ นี่ กัดหางเราก็ขึ้นฝั่ง ให้ว่ากำลังเริ่มขึ้นมาหลายแล้วเหรอพี่น้อง อืม โดดจุลอกขอบเนี่ย ก็ต้องหมายความว่ากันย้ายเขา ย้ายเขาออกไปข้างนอกได้ซะก่อน เอ่อจะได้มาอนุบาล ให้เขาแข็งแรงกว่านี้ตัวใหญ่กว่านี้ซะก่อนนะพี่น้อง อืมเบี้ยเต้นอยู่นี่ เริ่มขึ้นฝั่งมาหลายแล้ว อืม อืม กัดหางแล้วกัดหางแล้วก็จะขึ้นฝั่งแล้วบาดเนี่ย เนี่ย หางขึ้นฝั่งกัดหางขึ้นฝั่ง ต้องไปหาปูนขาวเมื่อวานล่ะพี่น้องเนี่ย รู้สึกว่ามดแดงก็จะเริ่มมาแล้ว มดเริ่มมา เอามาแล้วแล้วต้องหาแนวมาป้องกันแล้ว พี่เต้นอยู่นะมูนี่ ตัวสำคัญก็คือมดนี่ล่ะพี่น้องมดแดง มารบกวนเขามากัดเขาย่ำเขา ขึ้นฟังนี่ ต้องหาวิธีป้องกันแนวป้องกัน ไว้สักก่อน น่าจะทยอยขึ้นแล้วพี่น้องเนี่ย ทยอยขึ้นจากน้ำเรื่อยๆ การหางเราก็จะขึ้นจากน้ำเรื่อยละ เดี๋ยวจะไปหาปูนขาวเมื่อวานนี่พี่น้องหมดเริ่มมาแล้ว ได้กินแล้วได้กินข้าวแล้ว เดี๋ยวมดสิมากัดเขา ตัวสำคัญก็คือมดนี่แหละ ถ้าเขาเหลือรอดไปจากนี้ก็น่าจะเป็นแสนตัวอยู่พี่น้องเนี่ย หลายอยู่ อืมหนาแน่นหนาแน่น หนาแน่นหลายอยู่ อ่าเป็นแสนถ้าเหลือรอดไปทั้งเบิดเนี่ย บน <coughs> แล้วก็เมื่อวานนี่ฝนตกพี่น้อง อ่าพ่อแม่พันธุ์ในใน บ่อนี่ล่ะ ก็เลยได้ออกมา วางไข่ ตอนนี้ก็แตกออกจากไข่แล้วเนี่ย อืมตัวน้อยๆนี่ก็ได้ เพราะว่าฝนตกแล้วมาแห้งหลายเติบเขาก็ อยากไข่ก็เลยออกมาไข่ ออกมาผสมพันธุ์ไข่ในบ่อนี่แหละ ก็เลยมีมีลูกน้อย ออกมาปะปายอยู่นี่ น่าสิมีจำนวนหลาย เติบอยู่พี่น้อง รอบนี้ ถ้าเหลือรอดไป บ่มีศัตรูมากินตอนเขาขึ้นฝั่ง แล้วก็ ดูแลรักษาอนุบาลเขาให้ดี ก็น่าสิเหลือรอดไป ได้จำนวนหลายเติบอยู่ ก็ต้องศึกษาต่อไป ว่าเราสิหาวิธีป้องกัน ได้จั่งใด ดูแลเขาแบบใดต่อไปพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณพี่น้อง ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ คลิปนี้ ไปแล้วครับ